ย่างมาฮอดคือเจ็บท้องยาวยิงหน่อยจังนั้น เข้าไปปลดทุกข์ในนี่ก่อนบ่จักคราว คันซั่นบ่ได้เด้ คันบ่ขี้สิแตกแล้ว ขี้ก็จะคาว โอ้ย บ่ไหว ติดท้อง เจ็บแท้ๆ บัดนี้ ขี้ก็หน้ามัน มีแฮงท้อง ขี้ออกแล้วมีแฮงท้องยาวงิ้วเลย อ้าว มีดไผเราอยู่ โอ้ย ได้มีดแล้วบัดนี้ ดีใจ ดีใจ หาได้น้อมาลืมมีดเลย ดี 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 ได้มีดเล่มนึงแล้ว โอ้ หมอใดน้อมาลืมมีดกูเอาอยู่ โอ้ย กูได้มีดเตย คมสำนา ฟันเขา ฟันหยัง บ่ต้องฝนหยัง โอ้ย แม่นหยังน้อบัดนี้ ไผน้อมาหยิขี้ให้กูเหยียบ หาได้น้อ อีคักๆ เด้บัดนี้ โอ้ย หมาฉี่แม่มึงเอ้ย มาขี้ให้กูเหยียบบัด โอ้ย เหยียบขี้แล้วบัดนี้ บักห่าใดน้อมาขี้ให้กูเหยียบนี่ หมาฉี่แม่มึงเอ้ย ขี้คักๆ ได้เต็มตีนกูอาญะเลยบัดนี้
ช่อง koolkool channel ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ